โอมจงรักจงหลงจงเสน่หา จะเป่าคาถาลงหน้าหน้าทอง รักกูหลงกูอยู่บ่ได้ให้หำห้อง รักกูหลงกูอยู่บ่ได้ให้หำห้อง มนต์หน้าหน้าทอง จงไปท่องบักหน่วยใจ ให้หลงใหลยามเมื่อได้เห็นหน้า ให้งามดังจันทรา
นั่งมึงเก่งเปล่า
ไปลาวก็ลำบากพี่น้อง บ่มีเฮือนมีซานเป็นของเจ้าของ ยาก อยู่ไสมันก็บ่คืออยู่แบบของเจ้าของเอง อิสระดี อาศัยพี่น้องแบบนั้นแหละ คือเห็นนั่นแหละ เกรงใจเขา อยู่แต่นำเขาแล้วกัน คนเฮาถ้าบ่มีหยังเป็นของเจ้าของมันลำบาก ถ้าหมู่เว้าหยังใส่ก็คือจั่งหลอกเขาเบิดน่ะ คำเว้าน่ะ ต้องยอมเขา แม่นความเขา
เช็ด พ่อไม่มีผ้าเช็ดมือให้เนาะ
จับว่าว่าอัน แต่ที่แน่ๆ นะ กูฮู้แล้วมึงบ่มีที่ซุกหัวนอนน่ะ เอาโกยนอนใส่ก็ได้อีหล่า ที่ซุกหัวนอนนั่น ต่อให้มึงมีเฮือนละใหญ่ราชวัง ถ้ามึงบ่มีงานมีการเฮ็ด มึงก็อยู่บ่ได้
แม่ก็ถามเนี่ย การที่คนว่าคนอื่นไม่มีที่ซุกหัวนอน คันสิเว้าอีหลีน่ะ ส่ำนอนน่ะ โลกนี้มันตั้งใหญ่เงินเด้อ
เออ อยากนอนสักก็นอน ถ้ามึงมีเงินในกระเป๋าน่ะ
แม่น
เออ อยากเอาคฤหาสน์ อยากเอาหรูส่ำใดก็ได้ เออ ไปลาวก็ลำบากพี่น้อง บ่มีเฮือนมีซานเป็นของเจ้าของ ยาก จับว่าว่าอัน แต่ที่แน่ๆ นะ กูฮู้แล้วมึงบ่มีที่ซุกหัวนอนน่ะ เอาโกยนอนใส่ก็ได้อีหล่า ไปลาวก็ลำบากพี่น้อง บ่มีเฮือนมีซานเป็นของเจ้าของ ยาก